10-6 ครับ มาตินพานเพชรเสิร์ฟ หยอดครับ ชิตบางพลีแปรหยอดไม่ข้ามครับเอาของเข้าอีกแล้วครับของเข้าอีกแล้วครับ มาตินเสิร์ฟไล่ขวายาวๆเฮ้ยชิดมีหลุดกองเชียร์หลบให้ มาตินเบรกหลังเท้าซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ หยอดโอ้โหหยอดน้ำหนักดีมากครับไปวางแล้วครับ โอ้โหสวยงามครับ แต้มเดียวเกม 12-6 ชิดบางพลีแปรได้ ห่างครับ เอามาตินได้วางเกมไหม ชิดยังอยู่ ยิงยาวมาตินถอยรอแล้วครับ เฮ้ยยังอยู่ ยังอยู่ไหมไม่อยู่ครับจบเกมเลยครับ